The age of men is over. The time of the orc has come.
ออร์ค สิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์หนึ่งในมิดเดิลเอิร์ธเป็นเผ่าพันธุ์ที่โดดเด่นและมีสีสัน ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่ชั่วร้าย และเป็นข้ารับใช้เจ้าแห่งความมืด เรามาทำความรู้จักเผ่าพันธุ์ออร์คกับซีรีส์สิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์ต่างๆแห่งมิดเดิลเอิร์ธกันครับ ออร์คคือพวกข้ารับใช้พวกทหารราบของเจ้าแห่งความมืด ทั้งมอร์กอธและเซารอน ตามตำนานเวอร์ชั่นดั้งเดิมของโทคีน พวกออร์คถือกำเนิดขึ้นจากความร้อนใต้พิภพและโคลนผ่านการสร้างด้วยเวทมนต์ของมอร์กอธแต่ภายหลังโทคีนก็ได้เปลี่ยน เพราะมอร์กอธนั้นไม่สามารถสร้างสิ่งมีชีวิตได้ด้วยตนเอง แต่ต่อมาโทคีนก็ได้ตั้งทฤษฎีว่าออร์คเกิดขึ้นจากเอลฟ์ที่ถูกจับไปทรมานจนมีสภาพบิดเบี้ยวจนกลายเป็นออร์คในที่สุด แต่ภายหลังโทคีนก็รู้สึกไม่สบายใจที่ใช้ทฤษฎีนี้ จึงได้สร้างทฤษฎีต่างๆ มารองรับมากมาย แต่ในที่สุดเขาก็เสียชีวิตก่อนที่จะหาทฤษฎีการกำเนิดออร์คได้อย่างลงตัว แต่อย่างไรก็ตามทฤษฎีที่ออร์คเกิดจากเอลฟ์นั้นยังถูกนำมาอ้างอิงและใช้ในงานเขียนต่อๆมาของเขา แต่ก็ไม่ได้เป็นการฟันธงเพราะฉะนั้นต้นกำเนิดออร์คนั้นยังคงคลุมเครือและสามารถถกเถียงคาดคะเนกันได้เรื่อยๆยังไม่เป็นที่ชัดเจนว่าออร์คถูกสร้างขึ้นเมื่อไหร่ แต่มันต้องเกิดขึ้นก่อนสงครามระหว่างทวยเทพในอุทุมโนฐานที่มั่นเก่าของเมคอร์ และพวกมันได้เหลือรอดมาจากสงครามครั้งนี้ และหลบซ่อนอยู่ในขุมลึกแห่งอังบัน เพิ่มจำนวนขึ้น และรอคอยเจ้านายพวกมัน เมื่อเมคอร์กลับมายังมิดเดิลเอิร์ธเขาก็สร้างออร์คขึ้นมาอีกครั้ง และรุกรานแผ่นดินเบเลเรียน เมื่อเกิดสงครามครั้งแรกขึ้น พวกออร์คก็ได้ถูกนำมาต่อสู้ในศึกดากอนูอินดิวเลียสหรือศึกภายใต้แสงดารา ซึ่งพวกมันเป็นกำลังหลักของมอร์กอธพวกออร์คนับหมื่นนั้นถูกเพาะพันธุ์ขึ้นในอังบัน จุดประสงค์เพื่อใช้ทำสงครามในแผ่นดินเบเลเรียนที่กินเวลายาวนานกว่า 587 ปีพวกมันปรากฏตัวครั้งแรกในยุคที่หนึ่งในศึก Battle of the Lammoth ซึ่งพวกมันพ่ายแพ้ต่อกองทัพเอลฟ์โนดอร์ของฟินโกฟิน พวกมันได้เข้าร่วมสงครามดากออากาเล็บ ดากอบราโกลัก และเนียนายอาโนยดิอัส และสงครามพระพิโรธ สงครามที่พวกมันแทบจะเกือบสูญพันธุ์ ส่วนพวกออร์คที่เหลือรอดจากการปราชัยก็ได้หนีไปทางตะวันออกและอาจจะไปหลบซ่อนตัวอยู่ในอังมาในเทือกเขาเอเรตมิทริน ราวๆปี 1000 แห่งยุคที่สองเซารอนได้ปรากฏตัวอีกครั้งในดินแดนแห่งมอร์ดอร์อาณาจักรของเขา และได้ก่อสร้างปราการบารัดดูขึ้น ในช่วงนี้เขามีข้ารับใช้และกองทัพเป็นพวกออร์คสักส่วนใหญ่ ซึ่งเขาได้รวบรวมมาอยู่ภายใต้การปกครองของเขา เจ้าแห่งความมืดได้หาทางลัดที่จะได้ปกครองเหล่าเสรีชน โดยการสร้างแหวนแห่งอำนาจขึ้น ในสงครามระหว่างพวกเอลฟ์และเซารอนในปี 1700 แห่งยุคที่สองพวกออร์คได้รวมกำลังกันภายใต้อำนาจของเขาถึงแม้ว่าจะมีออร์คจำนวนมหาศาลเซารอนก็ยังปราชัยโดยกองทัพพวกเอลฟ์และชาวนูเมนอร์แต่เซารอนยังคงทรงอำนาจอยู่ทางตะวันออกของเทือกเขามิสตี้และพวกออร์คที่มีถิ่นอาศัยอยู่ในละแวกนั้นก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆพวกออร์คในเทือกเขามิสตี้เริ่มทำสงครามกับพวกคนแคระตามมาด้วยการปล้นสะดมกุนดาบัตและถูกออร์คยึดครอง ในที่สุดพวกออร์คก็กลายเป็นกำลังหลักของเซารอนในระหว่างสงครามพันธมิตรกลุ่มสุดท้ายและได้รบในศึกครั้งใหญ่ๆเช่นศึกดาโกลัตและศึกปิดล้อมบารัดดู ในงานเขียนของโทคีนนั้นออร์คเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้ายโหดเหี้ยมชอบความรุนแรงสกปรกจิตใจดำมืดและเต็มไปด้วยความเกลียดชังทุกๆสิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เจริญเติบโตและงอกงามได้พวกมันมีรูปร่างคล้ายๆมนุษย์แต่สั้นเตี้ยล่ำๆจมูกแบนผิวหนังซีดเซียวขาโกงแขนยาวปากกว้างมีเขี้ยวคมตาเอียงหูแหลมและผิวดำโทคีนบรรยายว่าพวกหัวหน้าออร์คนั้นอาจมีความสูงเท่ามนุษย์บางพวกอาจมีความสูงเท่าฮอบบิทรูปลักษณ์ของพวกมันล้วนเป็นที่น่ารังเกียจขยะแขยงต่อเผ่าพันธุ์อื่นๆออร์คไม่ชอบสิ่งสวยงามถึงแม้ว่าจะไร้ระเบียบและโสโครกแต่พวกมันก็มีความรู้ในด้านต่างๆเช่นเครื่องจักรกลเครื่องมือและอาวุธพวกมันสามารถขุดเหมืองได้ดีกว่าพวกคนแคระพวกออร์คยังพัฒนาการสร้างอุโมงค์เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยใต้ดินห่างไกลจากแสงแดดอีกด้วย เมื่อครั้งที่เมโครได้สร้างพวกมันขึ้นมาจากการทรมานพวกเอลฟ์ให้พิกลพิการบิดเบี้ยวและครอบงำพวกมันเกลียดชังตัวเองหรือแม้แต่เกลียดชังเมโครผลจึงกลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่ชอบความรุนแรงและชอบสงครามอยู่ในภาวะความว้าวุ่นไปตลอดกาลพวกมันยังฉลาดและเจ้าเล่ห์และไม่ใช่เรื่องแปลกที่พวกมันมักจะชอบฆ่าฟันกันเองในการทะเลาะเบาะแว้ง โทคีนบอกว่าพวกมันมีความสามารถในงานช่างฝีมืองานช่างเหล็กแต่ทว่าข้าวของเครื่องใช้หรืออาวุธของพวกมันนั้นค่อนข้างหยาบๆเมื่อเทียบกับของเผ่าพันธุ์อื่นๆพวกมันเกลียดธรรมชาติและสิ่งต่างๆโดยเฉพาะป่าไม้และมักจะตัดต้นไม้เผาทำลายป่าและพวกมันเกลียดชังทั้งเอลฟ์มนุษย์และคนแคระอีกด้วย ชีวิตจิตใจของพวกออร์คนั้นจะผูกติดอยู่กับเจ้าแห่งความมืดและพวกมันอาจจะสับสนและเสียขวัญได้ง่ายเมื่อนายของตนพ่ายแพ้ ยังไม่เป็นที่รู้กันว่าพวกออร์คเป็นอมตะเช่นชาวเอดาหรือไม่ และพวกมันสืบพันธุ์กันยังไงแต่มีหลายๆกรณีที่อาจบ่งบอกว่าพวกมันมีชีวิตยืนยาวหรืออาจเป็นอมตะเช่นเรื่องราวของสองผู้นำออร์คอย่างอาซอกและบ็อกซึ่งบ็อกเป็นลูกของอาซอกครับมันอาจมีอายุอย่างน้อย150ปี และการที่อาซอกมีลูกก็แสดงให้เห็นว่ามีออร์คเพศเมียอยู่ด้วยซึ่งโทคีนเคยบอกไว้ในจดหมายถึงมิสเตอร์มันบี้เกี่ยวกับออร์คเพศหญิงด้วย พวกออร์คนั้นแบ่งออกเป็นหลายพันธุ์และระดับชั้นตามลักษณะ ซึ่งได้แก่ สนากา เป็นคำเชิงดูถูกที่พวกออร์คตัวโตใช้เรียกพวกออร์คตัวเล็กๆเตี้ยที่ชั้นต่ำกว่า ทั้งในมอร์ดอร์และไอเซนการ์ด ซึ่งพวกนี้เป็นออร์คธรรมดาตัวเล็กๆครับ อูรุกดำหรืออูรุกดำแห่งมอร์ดอร์คือออร์คพันธุ์ใหม่ที่เซารอนสร้างขึ้น ซึ่งตัวโตแข็งแกร่งและดุร้ายกว่าพวกออร์คตัวเล็กๆ พวกมันปรากฏตัวครั้งแรกในการโจมตีอิทิเลียนในปี 2475 แห่งยุคที่ 3 พวกออร์คในเทือกเขามิสตี้ คือออร์คเผ่าที่ตั้งรกรากสร้างอุโมงค์ภายใต้ขุนเขา ซึ่งเป็นพันธุ์ที่เก่าแก่กว่าออร์คในมอร์ดอร์ พวกครึ่งออร์คคือพวกมนุษย์ตัวใหญ่ ตาคมยาว และดุร้าย เป็นข้ารับใช้ของซารุมาน ซึ่งประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า goblin เมน พวกนี้มีลักษณะคล้ายคนครึ่งออร์คด้วยครับ อูรุไค คือออร์คสายพันธุ์ใหม่ที่ปรากฏตัวในปลายยุคที่ 3 ซึ่งถูกเพาะพันธุ์โดยพ่อมดซารุมาน พวกมันแข็งแกร่งกว่าออร์คทั่วไป ฉลาด รวดเร็ว ว่องไว และสามารถทนทานต่อการเดินทางกลางแสงแดดจ้าในตอนกลางวันได้ดี คำว่า goblin เป็นคำในภาษาอังกฤษ เดิมทีถูกใช้ในเรื่อง เดอะ ฮอบบิท ซึ่งมันเป็นคำที่โทคีนใช้เรียกออร์ค ในขณะที่คำว่าออร์คนั้นเป็นคำภาษาอังกฤษโบราณ ซึ่งต่อมาโทคีนก็เอาคำว่าออร์คมาใช้มากขึ้นในเรื่อง The Lord of the Rings ครับ สรุปคือออร์คกับ goblin ในนิยายนั้นมันคืออย่างเดียวกันครับ แต่ในเวอร์ชั่นภาพยนตร์นั้นเห็นได้ชัดว่าได้มีการแยกเฉพาะระหว่างออร์คกับ goblin คำว่าออร์คเป็นคำที่ชนเผ่าอื่นๆใช้เรียกเผ่าพันธุ์ร้ายกาจพวกนี้ ในภาษาซินดารินตรงข้ามกับภาษาออร์คคืออูรุก แต่คำว่าอูรุกส่วนใหญ่ใช้เรียกออร์คตัวใหญ่จากมอร์ดอร์และไอเซนการ์ด ออร์คพันธุ์เล็กกว่าพวกอูรุคายจะเรียกว่าสนากา ที่แปลว่าทาส พวกออร์คไม่มีภาษาของตัวเอง แต่นำภาษาของเผ่าพันธุ์อื่นมาดัดแปลงตามความต้องการ พวกนี้พูดแต่ถ้อยคำหยาบคาย เต็มไปด้วยคำที่ใช้สบถด่าทอกัน พวกออร์คต่างเผ่าก็พูดจาต่างกัน จนกระทั่งไม่สามารถสื่อสารกันได้ ในยุคที่ 3 พวกออร์คจึงใช้ภาษาเวสตรอน ซึ่งเป็นภาษากลางในมิดเดิลเอิร์ธสื่อสารระหว่างกัน ระหว่างพวกออร์คต่างเผ่าพันธุ์ ออร์คทางเหนือและออร์คในเทือกเขามิสตี้ใช้ภาษาเวสตรอนเป็นภาษาพูดมานานแล้ว แต่พูดกันอย่างหยาบคาย น่าเกลียดพอๆกับภาษาออร์คซึ่งเซารอนเป็นผู้คิดค้นขึ้นในยุคมืดเพราะต้องการสร้างภาษาให้เหล่าพวกบริวาร แต่หลังจากที่เซารอนถูกปราบในครั้งแรก ภาษาออร์คดั้งเดิมก็ถูกลืมเลือน ยกเว้นในหมู่พวกนัสกูล เมื่อเซารอนกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง ภาษานี้ก็กลายเป็นภาษาพูดของมอร์ดอร์และพวกนายทหารชั้นใหญ่ และนี่ก็คือเรื่องราวข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ออร์คนะครับ
ถ้าหากชอบ ฝากกด Subscribe ด้วย อย่าลืมกดด้วย